มันตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยนะครับทุกคนเนาะ ตกหนักมากก็ ฟ้าร้องโคมๆเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้อันนี้มาคุยกับทุกคนนะ ทุกคนจะคุยกันอันนี้ใช่ไหม เดี๋ยววันนี้เล่าให้ฟังแล้วกันว่าวันนี้อันนี้ไปทำอะไรมาบ้างนะครับก็ วันนี้นะครับ ในตอนเช้าวันนี้ก็ตื่นเช้าตู่เลยครับไปทำธุระอะไรของนันนี้ให้เสร็จสรรพใช่ไหมครับ แล้วก็ วันนี้อันนี้ก็ไปฟิตเนสมานะครับเพิ่งกลับจากฟิตเนสเลยอะไรอย่างนี้ นะครับก็ ใครที่ออกกำลังกายอยู่ก็ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะครับ พี่ฮิรันทานข้าวหรือยัง ยังครับ ข้าวกำลังมาส่งครับพี่แก๊ปน่าจะ ฝนตกอยู่ด้วยครับเห็นใจมากเลยครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็เป็น เวลา พักผ่อนของนันนี้นะครับนันนี้ก็ มาเล่นเกมแล้วกันนันนี้มาเล่นเกมนี่ เดี๋ยวนี้อวดแต่ว่า <laughs> มันสลับกล้องยังไง <laughs> มันสลับกล้องยังไงนะครับ โอ้ แย่จัง ทำไม่เป็นนะ <laughs> ทำไม่เป็นนะครับ อ๋อนี่ ทุกคนสงสัยว่าอันนี้เล่นเกมอะไรใช่ไหมอันนี้เพิ่งกลับมาเล่นเลยครับ นี่ เกม Valorant เดี๋ยวให้ดูอะไรดี Collection นี่ ดูปืนอันนี้ มีแต่สีชมพูนะทุกคน นี่ ชอบมาก นี่ เท่ไหม กลับมาเล่นคนเดียวเลย <laughs> ก็จะกลับมาลานวงการละ จะเท่ๆเลย ทุกคนเป็นยังไงบ้างครับวันนี้ ทุกคนเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหมครับ หายไม่สบายยัง หาย เกือบ 100% แล้วครับยังเหลือ <laughs> เนี่ยแหละ <coughs> ทักทายเหลือไอแห้งนิดหน่อยครับผม เช็ดกล้องหน่อยเหรอครับ กล้องมันไม่ชัดเหรอครับ เช็ดแล้วครับ อ๋อนี่ไงมันโอเคขึ้นไหมครับ วันนี้อันนี้ โอเคครับนันนี้สบายดีครับก็เป็นห่วงทุกคนนะครับช่วงนี้ฝนตกนะก็ ดูแลตัวเองดีๆนะ อันนี้กินกล้วยยังกินแล้วครับเหลือลูกสุดท้ายแล้วครับหวี อันนี้มีหนึ่งหวีตอนนี้เหลือลูกสุดท้ายแล้วครับแล้วเดี๋ยว ต้องไปซื้อใหม่ครับกินทุกเช้านะ อันนี้กินทุกเช้าครับ เรามาถามคุยกันไหมเราอันนี้จะตอบ3คำถามก็ได้อะ เราจะสุ่มจากอะไรดี สุ่มจาก ใครเรียกพี่หิรันแล้วกันโอเคแล้วเดี๋ยวอันนี้จะตอบ <laughs> ใครเรียกพี่หิรัน จะบ้า เล่นเลย ว่า มีคน เดี๋ยวก่อนนะครับ ทุกคน <coughs> พี่หิรัน live stream เกม ไลฟ์ไม่เป็นนะครับ ไลฟ์ไม่เป็น แต่ว่าไหนนี้เล่นพอเก่งนะ พอได้อยู่นะเอาจริงๆแล้วอ่ะ พูดไปก็หาว่าขิงไม่เก่งก็ได้ครับไหนนี้ยังไม่ค่อยเก่งหรอก ทำไมวันนี้หล่อจัง อ้าว วันที่เหลือก็ผิดหวังเลยสิครับ น่าน้อยใจนะ เออครับนันนี้ว่า ลืมบอกทุกคนเลยครับนันนี้ น่าจะบอกทุกคนแล้วนันนี้ว่านันนี้จะเปลี่ยน TikTok เลย แต่ว่าก็ เราจะคุยอะไรกันดีนะ ไม่มีคนถามใช่ไหมครับ ไม่มีใครถามอะไรเลย เดี๋ยวนะนี่จะไปแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้ฝนตกนะครับ ก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพดีๆนะครับ แล้วก็ เก็บ แบบรักษาตัวเองดีๆไว้มาเจอหน่อยนี้บ่อยๆนะครับ ไว้มีโอกาสมาเจอ ไว้มีโอกาสมาหากันนะครับ ไว้มีโอกาสมาพูดคุยทักทายกันได้เสมอนะครับ <coughs> นี่อันนี้เล่น2จอนะ พรุ่งนี้หนูสอบ ขอให้ หนูสอบได้นะครับ ตั้งใจสอบนะ อย่าเพิ่งดูไลฟ์เลยครับ รู้ก็ได้ครับ แล้วก็อ่านหนังสือไปด้วยก็ได้ เดี๋ยวพี่ไปละ เดี๋ยวให้อ่านหนังสือเลยครับ เขาถ้าไม่อ่านก็ขอให้มั่วถูกครับ วันนี้ผมจะมา เทให้ทุกคนดูนะ ผมไม่เคยตลกเลยนะ เนี่ย นี่ อันนี้มี มอนดี้ตัวนี้เป็น ตัวแรกที่นันนี้ซื้อนะครับ แล้วก็ได้ secret เลยตอนนั้นดีใจมาก นี่ไม่มีอะไรพูดเอามาเล่าให้ฟัง เสร็จแหละ <coughs> โอเค ไม่รู้ ใครถามอะไรเลยครับ นันนี้เล่นเกมหน่อยได้เลยครับ เดี๋ยวนันนี้เล่นแน่นอนครับ หลังจากนี้เดี๋ยวนันนี้เล่นเกมละ ก็ นันนี้คิดถึงทุกคนนะครับ เดี๋ยวก็ ดีใจทุกครั้งที่ได้มาคุยกับทุกคน แล้วก็ได้มาเจอทุกคนนะครับนันนี้ ไปแล้วนะ บ๊ายบายครับ ดูแลรักษา <laughs> รักษาดูแลสุขภาพ ตัวเองดีๆด้วยนะ ขอให้ทุกคน แฮปปี้มีความสุขทุกๆวันมีแต่รอยยิ้มนะครับ อันนี้ยิ้มเสมอนะครับ นี่พูดเพราะด้วย เก่งมาก อย่าลืม ดึกแล้วนะครับ มันกินข้าวตอนนี้มันจะท้องอืดเนาะ ใครจะกินกล้วยตอนนี้ไม่แนะนำนะ ไปกินตอนเช้านะ อดทนอีกนิดเดียวนะ เดี๋ยวนี้ไปละ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ มาทักทายเฉยๆ มาคุยเฉยๆ ขอโทษถ้าแบบไม่ได้เผลอตอบใครนะ แบบมันตอบไม่ทัน